ในห้องโชว์รูมหรูหราพิเศษที่พื้นสีขาวมันวับวาว สะท้อนแสง VIP มาแต่ไกลเสียงสะท้อนของไฟดาวไลท์และแสงจากเพดานปราณีต่อทำให้เครื่องบิน KAANJ 36 เปล่งประกายดุจดวงดาวณจุดศูนย์กลางห้องแสดงนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่จัดแสดง แต่มันคือสนามแห่งศิลปวิศวกรรมล้ำยุค ท่านจะได้เห็นตัวเครื่องด้านหน้า Front View ที่โฉบเฉี่ยวปีกสองชั้นออกแบบแบบ Aerodynamic อย่างยิ่ง ทรวดทรงพาดผ่านแถบแสงในห้องโดยไม่มีสิ่งรบกวน สายฝุ่นละอองเกือบจะไม่เห็นเลย โคมไฟ VIP ชี้ลงมาอย่างประณีตที่จมูกเครื่องบิน เผยรายละเอียดของโลหะอลูมิเนียม พื้นผิวเคลือบแร่สะท้อนแสงสะอาดสุดๆ มุมด้านข้าง Side Profile แสดงให้เห็นความยาวของลำตัวที่ล้ำสมัย และปีกที่โค้งมนคมนี่คือผลงานศิลปะที่ติดตั้งด้วยระบบอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง เสียงเงียบของห้องทว่าเมื่อแสงตกกระทบแสงเงานั้นขับให้เครื่องบินดูทรงพลังยิ่งกว่าเครื่องบินใด เมื่อมองจากด้านบน Top View ท่านจะประจักษ์กับการออกแบบปีกแบบ Delta Wing หรือรูปทรงปีกสามเหลี่ยมพร้อม Leading Edge Extension ที่โฉบเฉี่ยวแสง VIP จากแสงไฟวงแหวนเพดานช่วยให้เห็นเงาของปีกที่ทอดยาวลงพื้นสีขาวด้านล่าง ทุกรอยต่อทุกส่วนของผิวโลหะดูละเอียดทันสมัยและสะท้อนแสงอย่างสมบูรณ์แบบ ในมุมด้านหลัง Rear View เราจะเห็นท่อไอเสีย 3 ท่อที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และลดลายเซ็นความร้อน สายไฟและส่วนประกอบที่ยื่นออกมาอย่างพิถีพิถัน ท่านจะเห็นเงาที่แผ่ขยายจากพื้นมาร์เบิลสีขาว ชัดเจนเหมือนทุกอย่างถูกจัดวางไว้เพื่อการถ่ายภาพโฆษณาที่หรูหรา มุม 45 องศา 45 degree Dynamic Shot เป็นมุมที่บ่งบอกถึงพลังงานและการเคลื่อนไหว แม้เครื่องจะนิ่งอยู่กับที่การออกแบบที่เน้นความโค้งมนในบางจุด ความเฉียบในจุดอื่น และการใช้แสงสีขาวผสมสีทอง หรือแสงเลดแสดงความหรูหราของวัสดุอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์เคลือบเงาและดีเทลครบทุกจุด เมื่อเข้าใกล้ Close up เราจะชม cockpit หน้าต่างใสแบบ tinted ที่สามารถมองเห็นภายใน cockpit ได้ Smart Console หน้าจอดิจิตอลระบบ HUD Head Up Display ที่พร้อมปุ่มควบคุมครบครันโลโก้ และเครื่องหมายต่างๆ ถูกสลักอย่างประณีตพื้นผิวโลหะแทบไม่มีรอยขีดข่วน รอยเชื่อมดูเนียนตาชิ้นส่วนโลหะเจียนมุมทุกจุด ภาพกว้างทั้งโชว์รูม Wide Showroom View คือวิวที่ทำให้หัวใจท่านเต้นแรง ห้องเพดานสูงการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ร่วมสมัย ผนังกระจกสะท้อนภายนอกแสงธรรมชาติเข้ามาผสมกับแสงว่างในห้อง การที่ KAANJ 36 ตั้งอยู่กลางห้องพื้นสีขาวมันวาวดุจกระจกเงาทุกองค์ประกอบถูกจัดวางเพื่อเน้นความโดดเด่นของเครื่องบิน ขีดขีดขีด ถึงแม้ว่า KAANJ 36 จะยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแต่จุดเด่นที่เรารู้จนถึงปัจจุบันนั้น น่าประทับใจยิ่ง ท่านผู้ฟังโปรดพิจารณาดังนี้ KAAN ถูกออกแบบเป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 5 Generation Stealth หลบเรดาร์ความลาดชันต่ำและระบบอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง มีเครื่องยนต์คู่โดยเบื้องต้นใช้ General Electric F110 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูง เคลื่อนที่ผ่านอากาศด้วยแรงขับหลัง และมีการวางแผนใช้เครื่องยนต์ภายในประเทศในอนาคต ความเร็วสูงบางแหล่งอ้างว่า KAAN สามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง supercruise โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ตลอดเวลา การออกแบบภายนอกและโครงสร้างเน้นลดการสะท้อนเรดาร์ Radar Cross Section มีการใช้วัสดุคอมโพสิตและโค้งงมนอหอลายจุด พร้อมผิวเคลือบแอร์ละลายแผงตัวเครื่องที่เจียนขอบอย่างประณีต เพื่อลดสัญญาณกลับ ขีดขีดขีด ท่านผู้ฟังอันเป็นที่เคารพการแสดง KAANJ 36 ในโชว์รูมแห่งนี้ไม่ใช่เพียงการจัดแสดงทางเทคนิค แต่มันคือการเฉลิมฉลองของจิตวิญญาณมนุษย์ที่ไม่หยุดนิ่ง มันคือศิลปะแห่งวิศวกรรมที่ผสมผสาน และความสง่างามของอนาคต ในห้องโชว์รูมหรูหราพิเศษที่พื้นสีขาวมันวับวาว สะท้อนแสง VIP มาแต่ไกลเสียงสะท้อนของไฟดาวไลท์และแสงจากเพดานปราณีต่อทำให้เครื่องบิน KAANJ 36 เปล่งประกายดุจดวงดาวณจุดศูนย์กลางห้องแสดงนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่จัดแสดง แต่มันคือสนามแห่งศิลปวิศวกรรมล้ำยุค ท่านจะได้เห็นตัวเครื่องด้านหน้า Front View ที่โฉบเฉี่ยวปีกสองชั้นออกแบบแบบ Aerodynamic อย่างยิ่ง ทรวดทรงพาดผ่านแถบแสงในห้องโดยไม่มีสิ่งรบกวน สายฝุ่นละอองเกือบจะไม่เห็นเลย โคมไฟ VIP ชี้ลงมาอย่างประณีตที่จมูกเครื่องบิน เผยรายละเอียดของโลหะอลูมิเนียม พื้นผิวเคลือบแร่สะท้อนแสงสะอาดสุดๆ มุมด้านข้าง Side Profile แสดงให้เห็นความยาวของลำตัวที่ล้ำสมัย และปีกที่โค้งมนคมนี่คือผลงานศิลปะที่ติดตั้งด้วยระบบอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง เสียงเงียบของห้องทว่าเมื่อแสงตกกระทบแสงเงานั้นขับให้เครื่องบินดูทรงพลังยิ่งกว่าเครื่องบินใด เมื่อมองจากด้านบน Top View ท่านจะประจักษ์กับการออกแบบปีกแบบ Delta Wing หรือรูปทรงปีกสามเหลี่ยมพร้อม Leading Edge Extension ที่โฉบเฉี่ยวแสง VIP จากแสงไฟวงแหวนเพดานช่วยให้เห็นเงาของปีกที่ทอดยาวลงพื้นสีขาวด้านล่าง ทุกรอยต่อทุกส่วนของผิวโลหะดูละเอียดทันสมัยและสะท้อนแสงอย่างสมบูรณ์แบบ ในมุมด้านหลัง Rear View เราจะเห็นท่อไอเสีย 3 ท่อที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และลดลายเซ็นความร้อน สายไฟและส่วนประกอบที่ยื่นออกมาอย่างพิถีพิถัน ท่านจะเห็นเงาที่แผ่ขยายจากพื้นมาร์เบิลสีขาว ชัดเจนเหมือนทุกอย่างถูกจัดวางไว้เพื่อการถ่ายภาพโฆษณาที่หรูหรา มุม 45 องศา 45 degree Dynamic Shot เป็นมุมที่บ่งบอกถึงพลังงานและการเคลื่อนไหว แม้เครื่องจะนิ่งอยู่กับที่การออกแบบที่เน้นความโค้งมนในบางจุด ความเฉียบในจุดอื่น และการใช้แสงสีขาวผสมสีทอง หรือแสงเลดแสดงความหรูหราของวัสดุอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์เคลือบเงาและดีเทลครบทุกจุด เมื่อเข้าใกล้ Close up เราจะชม cockpit หน้าต่างใสแบบ tinted ที่สามารถมองเห็นภายใน cockpit ได้ Smart Console หน้าจอดิจิตอลระบบ HUD Head Up Display ที่พร้อมปุ่มควบคุมครบครันโลโก้ และเครื่องหมายต่างๆ ถูกสลักอย่างประณีตพื้นผิวโลหะแทบไม่มีรอยขีดข่วน รอยเชื่อมดูเนียนตาชิ้นส่วนโลหะเจียนมุมทุกจุด ภาพกว้างทั้ง